พระคาถานี้ท่านกล่าวว่าเป็นมนต์มหาอำนาจวาสนาสูง ผู้ใดได้จะได้เป็นใหญ่กว่าคน เป็นมนต์เรืองอำนาจ ชาติก่อนนี้ คราวพระองค์เสวยชาติเป็นอาจารย์ ทิศาปาโมกข์ ในนครตักกศิลา ได้ผูกพระคาถาบทนี้ให้แก่มานพน้อย ผู้ได้มาเป็นสาวกพระองค์ ชื่อว่าจุลบัณฑก จุลบัณฑกครั้งนั้น ได้อาศัยมนต์ตอนนี้ จึงได้เป็นเสนาบดี ผู้ใดได้เจริญภาวนาทุกวันคืน ผู้นั้นจะไม่ต้องอุบาทว์ พยาธิและโพยภัย กันโจรลักของ กันเขาใส่ร้าย เขาปองร้ายไม่ได้แล สวดสาธยายดีแล้วไปเถิด ศัตรูกลัว เห็นแล้วไม่กล้าสู้เรานั้นแล ก่อนพูดจาให้มีฤทธาเดชานุภาพ ให้ระลึกถึงมนต์นี้เสียก่อน จึงพูดจาเถิด จะเกิดเมตตา เป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย ภาวนาทุกวันคืนอย่าขาด ประเสริฐแท้แล เดินทางไกลภาวนาไป ไม่มีอันตราย ถ้าจะไปค้าขายทางน้ำ ทางบกก็อย่าลืม หากเป็นที่อันล้ำเลิศถึงพระยา ก็หาเรียนเอาท่านเอ๋ย บทพระคาถาว่าดังนี้ คะเตสิ คะเตสิ กึงกะระณัง คะเตสิ อะหังปิตัง ชานามิ ชานามิ